สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็โทษถามที่รู้จักกันมาหลายปีหลายปีแล้วเนาะ
ใช่
น้องอะไรนะคะ
น้องม่อนค่ะ
น้องม่อนน้องม่อนเป็นอดีตพนักงานแบงค์นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็น้องม่อนเพิ่งกลับจากฟินแลนด์
ใช่ค่ะ
ก็น้องม่อนก็ลงมาเรียนอาหารไทย 90 เพื่อทดสอบฝีมือแรงงานอาหารไทยนะคะน้องม่อนคะขอถามนิดนึงว่าทำไมจากเดิมดีๆเป็นพนักงานแบงค์
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
อยู่ดีๆแล้วอยากไปทำงานต่างประเทศซึ่งเมื่อกี้สัมภาษณ์แล้วก็คือน้องม่อนแบบมีความจริงจังกับการทำงานต่างประเทศมาก
อ๋อ โอเคมันเป็นความชอบส่วนตัวแล้วก็ เราคิดว่ามันเป็นความฝันของเราเราอยากเปลี่ยนชีวิตของเราด้วยค่ะซึ่งเราก็ไปมาที่หนึ่งละมันก็เป็นความประทับใจ ดีกว่าที่ทำงานที่เดิมที่เราทำอยู่ค่ะ
คือเปลี่ยนจากพนักงานออฟฟิศไปเป็นระบบปฏิบัติการ
ใช่
ซึ่งเวแรกๆเนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่าน้องม่อนก็เลือกที่จะไปสัมภาษณ์งาน
ถูกค่ะ
แล้วก็ภาษาอังกฤษต้องได้บ้าง
ได้ต้องได้ภาษาอังกฤษนะคะไม่ได้ภาษาอังกฤษก็ทำงานไม่ได้ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยน้องม่อนก็คุยว่า พวกใบประกาศพวกการเรียนอะไรพวกเนี้ยได้ใช้อยู่แล้ว
ได้ใช้ค่ะสำคัญค่ะเวลาสมัครงานที่ไหนทุกที่เขาก็ต้องขอดูว่าเราเคยมีประสบการณ์ที่ไหนบ้างเราเคยเรียนอะไรมาบ้าง ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วอาชีพของคนไทยก็เป็น ไม่อาหารก็นวด
ถูกค่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่บ้านเรามีบ้านเขาไม่มี ถูกต้องค่ะ
เนาะแล้วก็แบบภาษาก็สำคัญ
ใช่ ภาษาสำคัญมากค่ะต้องบอกเลยภาษาสำคัญมาก
อืมมันก็จะมีแบบโดนเทด้วย
ใช่ค่ะถ้าเกิดเราไม่ได้ภาษาเนี่ยเราทำงานอะไรไม่ได้เลยแล้วก็นายจ้างอาจจะยกเลิกสัญญาเราได้ทุกเมื่อค่ะเพราะว่าเขาถือวีซ่าเขาออกวีซ่าให้เราอะเขาสามารถยกเลิกได้ตลอด ค่ะ
อืมอันนี้ประสบการณ์โดนมาแล้ว
ใช่
แต่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ที่เรานะแต่ว่าก็นั่งสัมภาษณ์กันอยู่
ใช่
<laughs> ว่าแบบ โอ้
ถูกต้องค่ะ
แบบจริงจังมากแล้วคนอันเนี้ยขนาดจบปริญญาตรีนะ
ถูก
แต่ถ้าเกิดว่ายิ่งไม่มีการศึกษาน้อยกว่านี้
ใช่ ใช่ค่ะ
โดนเทอยู่ตรงนั้นแล้วไม่ค่อยรู้เรื่อง
ก็ต้องกลับบ้าน
ก็ต้องกลับบ้าน
ถูกค่ะ
บางทีก็จ่ายไปเยอะ
เยอะค่ะจ่ายจ่ายไปเยอะมากกว่าจะได้ไปต่างประเทศนะคะเพราะว่า มันต้องเป็นค่างานที่เขาหาให้เราอีกค่าเรียนอีกอย่างเงี้ยค่ะค่าตั๋วเครื่องบินค่าวีซ่าเยอะมากค่ะ ซึ่งถ้าเราไปเราควรจะพร้อมทุกอย่างอย่างที่สำคัญคือด้านภาษาถ้าเราไม่พร้อมไม่แนะนำเลยค่ะ มันได้ใช้จริง
ยกเว้นแต่ว่าถ้าเป็นครัวไทยแบบโอลี่จริงๆเนี่ยมันก็ยังพอไหวแต่ว่าไปอยู่ที่นู่นน่ะคือไปฟินแลนด์มานี่ก็หนาวมาก
สภาพอากาศหนาวมากค่ะติดลบ20-30 องศาแล้วก็เอ่อ มันคนละแบบกับบ้านเราว่าเรามันร้อนใช่ไหมคะการปรับตัวก็ค่อนข้างยากนิดนึงค่ะ
คนไปด้วยกันนี่ไปกี่คนนะล็อตหนึ่งอะ
ไป 11 คน
กลับมาหมดแล้ว
กลับมาเป็นบางส่วนยังเหลือที่ทำงานได้คนที่ได้ภาษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้อยู่อยู่ได้อยู่แต่ก็ทุกทุกปีก็ต้องมีเสียค่าต่อวีซ่าค่าอะไรค่าใช้จ่ายเพราะเราไม่ได้หางานเองอะค่ะเราต้องทำใจในส่วนนี้
อืมอันนี้คือเขาเรียกว่าความจริง
ใช่เรียกว่าความจริง
ความจริงกับความไอ้นี่อย่างที่บอกว่าก่อนจะไปอ่ะแนะนำเลยว่ามันควรจะเตรียมทั้ง
อ่า ใช่เอกสาร
เอกสารเอกสารของไทย
ถูก
เอกสารของตัวเราเองแล้วก็ความพร้อมด้านทักษะถึงบอก
ใช่ ทักษะสำคัญค่ะถ้าเกิดเราไม่มีทักษะในด้านนี้เลยเนี่ยเราจะสมัครงานยากมาก อ่า ต่างประเทศเขาจะไม่รับเลยค่ะว่าเราไม่มีทักษะยิ่งที่ไปฟินแลนด์ค่ะ ถ้าเขาต้องการจริงๆก็คือใบอนามัยของเขาอะเราต้องไปสอบด้วยอันนี้คือมันต้องได้ใช้จริงๆถ้าเกิดเราไม่เก่งภาษาเลยเราไปสอบมันไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะมันไม่ผ่านเราจะทำงานกับเขาไม่ได้เลย
อื
เพราะแต่ละประเทศมันจะต้องมีใบที่รับรองว่าเรามีทักษะและคุณภาพในการทำงานของเขาจริงๆค่ะอย่างเช่นอาหารเนี่ยก็จะเป็นใบ
ม
hygiene ใบ hygiene
ใบไฮยีนอาหาร
ใช่ค่ะที่ประเทศของเขาเองเราก็ต้องไปสอบเหมือนกันค่ะ
ใช่เอาวันนี้น้องม่อนมาลงคลาสอาหารไทยเพื่อทดสอบฝีมือแรงงานเพราะว่าเมื่อวานนี้เขาถามมาว่า
ใช่ค่ะ
พี่นุ้ยคะทดสอบฝีมือแรงงานเนี่ยคือแบบ ข้อสอบหรืออะไรยังไงบอกเฮ้ยอันเนี้ยของเราอ่ะเป็นมาตรฐานอาหารไทยที่รับรองด้วยรัฐบาลไทย
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยใบเนี้ยสอบครั้งเดียวก็เอาไปใช้ได้ทั่วชีวิตทั่วโลกอยู่แล้วน้องบอกได้ค่ะมาถูกต้องเลยค่ะตั้งใจมากค่ะ
ใช่ <laughs>
คืออย่างที่บอกว่าอยากจะให้คนไปต่างประเทศอ่ะมันต้อง aware ตรงนี้ก่อนอะคือ aware แปลว่าตระหนักรู้ด้านตรงนี้ก่อนเพราะว่าเราจะไปแบบว่าอยู่ดีๆวันดีคืนดีจะเดินมาบอกว่าพี่มีงานที่ไหนบ้างคะไปทำอะไรก็ได้ค่ะเออหนูพร้อมจ่ายเท่านั้นเท่านี้หนูจะไปคือแบบมันไม่ใช่นะเธอคือแบบวันหนึ่งแบบเธอเอาเงินมากองให้แล้วคุณสมบัติเธอไม่ได้อะไรเธอไม่ได้แล้วเธอจะให้ฉันช่วยยังไงคือไปแล้วมันปรับตัวด้วยไม่ใช่ว่าโอ้
ถูกค่ะ ใช่ค่ะ
หิมะสวยหิมะดูดีหนาวจะตายห่า
มันไม่ได้เลย <laughs> ชีวิตมันใช้ไม่ได้จริงๆค่ะอย่างเงี้ย
ติดลบตั้งเท่าไหร่แล้วมันหนาวคนเมืองร้อนอย่างพวกเราแล้วไปเปลี่ยนอากาศเป็นอากาศหนาวอ่ะ
แต่ละประเทศระบบการขนส่งมันต่างกันด้วยค่ะอย่างรถเนี่ยอย่างไปอยู่ฟินแลนด์ค่ะต้องบอกเลยว่าเดินทำงานวันละ3
อืม
กิโลไปกับ6 กิโลอะนี่หนึ่งที่ถ้าเราสั่งทำสองที่เนี่ยเราก็ต้องเดินแบบนี้ค่ะเพราะว่าถ้าเราจะรอขึ้นรถบัสรถเมล์อะไรเงี้ยด้วยเมืองที่เขามันเล็กเนี่ยค่ะประชากรเขาเล็กอะเขาจะมีรถบ้านของทุกคนแต่เราอะไม่มี
เฮ้ยเดินกลางหิมะเลยเหรอ
<laughs> เรา ใช่ต้องบอกเลยว่าหนาวมากเราต้องเตรียมตัวดีมากค่ะอ่ามันแล้วแต่เมืองแล้วแต่ที่ด้วยที่เราไปค่ะเราต้องทำใจนิดนึงต้องอยู่ที่ใจด้วย
สู้หรือเปล่า
สู้หรือเปล่าใช่ค่ะ
แล้วก็ รู้ทิศรู้ทางไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ง่ายเอาพูดอย่างนี้แล้วกันไม่ได้ง่ายไม่ได้ง่าย
ไม่ง่ายไม่ง่าย ไม่ง่าย ไม่ง่ายเลย
แล้วเงินเดือนก็บางทีก็อาจจะไม่ได้อย่างที่ใจคิด
ใช่
เพราะบางทีเนี่ยคือต้องระวังเรื่องการโอเวอร์
อืม
เงินได้ที่เยอะเกินไปในการโฆษณา
อ๋อ ที่เมืองนอกมันจะเสียภาษีด้วยนะคะต้องบอกก่อนเพราะว่าเขาจะเก็บภาษีเรา ว่าเกณฑ์เราเงินเดือนเท่านี้ต้องเสียภาษีให้รัฐบาลเขาเท่าไหร่
ฟรีแลนซ์เท่าไหร่
ใช่ ล่าสุดเสียมา20%ค่ะ <laughs> ซึ่งเงินที่เราได้มันก็ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าเขาฐานภาษีเขาคิดสูงมากค่ะมันไม่ได้เหมือนบ้านเราที่แบบภาษีนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย
หรือว่าจะ cashless คือแบบ cash แบบเลี่ยงๆก็ไม่ได้เพราะว่าไม่ได้นี่เลี่ยงไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้เลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็หนีไปทำงานไม่ได้ด้วยค่ะ มันต้องมีแบบว่า
เอกสารชัดเจน
เอกสารสำคัญใบภาษีเขาต้องขอทุกที่ที่เราไปทำงาน ถ้าเราไปหนีปุ๊บเนี่ยเราจะทำเอกสารใบภาษีไม่ได้ เราก็ทำงานที่อื่นไม่ได้เลยค่ะ ก็ต้องกลับบ้านอยู่ดี
ก็อย่างที่บอกว่าอยากทำอะไรให้มันถูกต้องตามกฎหมายก็ทำถูกตั้งแต่แรกเนาะอย่าพยายามเป็นผีน้อยหรืออะไรยังไงตั้งแต่แรกเลย
ถูก ถูก ไม่ได้ไม่ได้
เพราะว่าพอเวลาประวัติเสียแล้วมันเชื่อมกันหมดอะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันปวดหัวขนาดอะเวลาคนที่อยากจะมาช่วยงานทีหลังก็ลำบากและอย่างที่บอกว่าคือถ้ามันเช็คอะไรได้อะเราก็ช่วยหมดนะแต่อันนี้เขาไม่ได้ไปกับเรารอบแรกนะ แต่ว่าคืออันนี้คือเก็บประสบการณ์เล่าด้วยกันแบบในฐานะคนที่แบบรู้จักคุ้นเคยกันมากกว่า10
ค่ะ
ปีพูดอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ